สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับกับเมืองในฝันของเรานั่นเองซึ่งที่ผ่านมานะครับเราได้สร้างไปแล้วหลายอย่างเลยนะครับอย่างบ้านโนบิตะสำนักงานโมริบ้านชินจังและอื่นๆที่เราได้ทำมาแล้วแต่ยังมีหลายจุดที่ผมยังไม่ได้ทำซึ่งในตอนนี้ในคลิปนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างโซนใหม่ซึ่งจะเพิ่มเมืองนี้ให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นมีอะไรมากขึ้นและทำให้เมืองนั้นดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมซึ่งเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับกับในเมือง Building Project เอาล่ะก่อนที่เราจะไปลุยตรงจุดอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทัวร์เมืองกันก่อนเลยซึ่งตอนนี้เมืองของเราก็ได้คืบหน้าไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแม้จะมามาหาอยู่บ่อยครั้งก็เหอะนะและนี่ก็เป็นจุดล่าสุดที่เราเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับกับการตกแต่งภายในแล้วก็รอบๆเพื่อให้มีความลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับกับโซนนี้เลยนะใครยังไม่ได้ไปดูก็ฝากไปดูด้วยนะครับก็จุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเมืองนี้เลยนะครับเป็นบ้านหลังแรกเลยจนตอนนี้กลายเป็นเมืองที่ใหญ่ขึ้นเลยนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็ใช้ mod ค่อนข้างจะเยอะเลยนะอัปเดตมาเรื่อยๆคลิปล่าสุดที่คนได้ดูกันก็น่าจะทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่า mod ตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับไอเทมบล็อกแอปเปิลนั่นเองซึ่งมันจะเป็นการทำให้บล็อกนี้กลายเป็นบล็อกกลายเป็นบล็อกล่องหนที่สามารถทะลุกับบล็อกตรงนั้นตรงนี้ได้แต่ตอนนี้มัน bug ทำให้ไอเทมชิ้นนั้นๆผิดเพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ยเท่าที่เห็นเลยนะครับแล้วนี่ก็เป็นร้านขายของชำนะครับซึ่งป้ายเนี่ยต้องเข้าเกมตอนแรกมันถึงจะโชว์นะครับคือมันก็ bug อีกเช่นกันนะครับผมรวมทั้งสำนักงานโมลิที่บอกได้เลยว่าเป็นหนักมากโดยเฉพาะด้านบนโอ้โหต่อมานะครับบ้านสองหลังนี้ผมใช้ เอ ไอ ในการช่วย gen ในการออกแบบนั่นเองซึ่งบอกได้เลยว่าช่วงนั้น เอ ไอ ค่อนข้างจะอะนะ <laughs> ก็ลองไปดูในคลิปได้เลยนะครับผมว่าเป็นยังไงและตรงนี้ก็จะเป็นบ้านในฝันที่ผมออกแบบเองเลยนั่นเองนะต่อมาก็จะเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็ตามด้วยคลองรักไร้เสียง บ้านชิงจัง ลานกว้างแล้วก็ตกแต่งภายในที่ให้บ้านแต่ละหลังนั้นดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองนะก็มองจากภายนอกก็จะดูมีเฟอร์นิเจอร์จะได้ดูไม่โล้นอ่ะนะรวมทั้งภูเขาที่ได้ต้นแบบมาจากโดเรมอนด้วยนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นย่านการค้าที่มีบ้านใจแอนด้วยนั่นเองเอาล่ะทีนี้เราจะมาลุยกันเลยนะครับกับในโซนจุดใหม่ซึ่งเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งเราจะเริ่มจากการใช้ WorldEdit กันก่อนเลยนะครับเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นในโซนของทะเลนั่นเองก็ในขั้นแรกอาจจะดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันต้องใช้สองขั้นตอนทำไปกลมๆแล้วก็ตามด้วย smooth พื้นที่ให้มันไล่ๆลงตามที่เห็นตอนนี้เลยนะครับหลังจากนั้นด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นทะเลหรือชายหาดนั่นเองครับส่วนน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเติมทีหลังต่อมาเราก็จะทำถนนไล่ลงไปข้างล่างเลยนะครับเพื่อให้รถเนี่ยลงไปข้างล่างแล้วก็ชมวิวไปด้วยบวกกับรางรถไฟที่จะผ่านถนนไปด้วยโอ้โหบรรยากาศนี่ใช่เลยไม่รู้จะออกมาสวยหรือเปล่านะแต่นึกภาพไปเรียบร้อยแล้วเอาละทีนี้เราก็จะวางรั้วด้านข้างไปนะครับโอ้เอ้ยมันก็ดูสวยดีนะวางมุมนี้เนี่ย อืมแต่รู้สึกว่าถ้าเราวางไว้ตรงกลางล่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองวางดิโอเคอืมตรงกลางก็ดูดีนะหรือจะวางด้านข้างดีแฮะท่านผู้ชมคิดว่าไงระหว่างวางไว้ตรงกลางหรือว่าด้านข้างดีอืมมันก็ดูดีทั้งสองแบบนะก็ยังไงท่านผู้ชมคิดว่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแบบตรงกลางหรือด้านข้างดีงั้นเอาเป็นว่าผมวางไว้ตรงด้านข้างก็แล้วกันนะครับจะได้มีเนื้อที่ในการเดินมากขึ้นถ้าเกิดเราวางไว้ตรงกลางใช่ไหมดูดิที่เดินมันมีแค่ช่องเดียวเองนอกจากเราจะปรับพื้นที่ด้านข้างเพิ่มอีกแต่ผมรู้สึกว่ามัน balance แล้วล่ะผมชอบแบบนี้นะแคบๆไม่ใช่ผมจริงๆ <laughs> แล้วทีนี้ก็ปรับพื้นด้านล่างให้มันมีความแบบเอ่อตะแกรงนิดเดียวก็พอแล้วเยอะเกินไปนะครับต่อมานะครับเราก็จะมาทำในส่วนด้านข้างของถนนกันเลยนะครับซึ่งด้านข้างเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นขึ้นข้างบนให้มันมีความต่างระดับจากด้านล่างนั่นเองก็เรียกไม่ถูกแล้วมันคืออะไรอาจจะเป็นที่ชมวิวหรืออะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็จะมีบ้านแล้วก็ร้านค้าด้านบนด้วยนะครับต่อมาด้านข้างก็จะมีทางลงซึ่งผมมองว่าตรงด้านข้างตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นสถานีรถไฟอีกจุดหนึ่งน่าจะสวยนะเอาล่ะทีนี้ผมก็ได้ปรับระดับให้มันพอดีกับส่วนนั้นด้วยนะครับนะก็จะประมาณนี้ต่อมานะครับด้านขวาเนี่ยยังโล่งๆอยู่ผมก็ได้ copy ด้านซ้ายให้มันมีที่ชมวิวเพิ่มแล้วก็ตามด้วยด้านซ้ายด้วยนะครับแบบนี้เลยแต่บางจุดเนี่ยมันยังดู bug ๆใช่ไหมผมก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนให้มันไม่ bug ด้วยนะครับเวดิตก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วทีนี้เราก็จะมีพื้นที่ในการสร้างสิ่งก่อสร้างในแต่ละส่วนแล้วนะครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าบอกว่าตรงนี้มันตรงกับคลองรักไร้เสียงเอ้ยตรงนี้มันตรงกันเลยทุกคนคิดว่าไงถ้าตรงนี้มันตรงแบบนี้เฮ้ยคลองเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป๊ะมากเลยนะตรงไปทางนู้นเลยอ่ะทุกคนช่วยยืนยันให้ผมหน่อยมันโอเคใช่ไหมการที่ผมทำอย่างนี้เนี่ยมั่นใจใช่ไหมอืม อุ้ย จริงปะเนี่ยกลัวออกมาเละไงแต่สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ไหนทุกคนคิดว่าไงบ้างคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยครับโอ้โหตัวนี้พังเละเลยไม่เป็นไรซ่อมได้เอาล่ะหลังจากที่เราได้เพิ่มคลองส่วนนั้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสานกันต่อตรงจุดนี้กันนั่นเองซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเราก็จะได้เพิ่มสะพานเข้าไปด้วยนะครับตรงคลองมาอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ตามด้วยถนนที่จะเชื่อมไปกับทางลงของด้านล่างนะครับผมก็เป็นการสร้างที่แบบคิดอะไรได้ก็ทำไปเรื่อยนะครับเอาล่ะแล้วทีนี้ตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะทำการขยายเพิ่มมาแล้วก็ทำเป็นทางเดินฟุตบาทนั่นเองและส่วนด้านล่างก็จะเป็นชายหาดนะครับผมส่วนคลองเนี่ยทำการขยายมาแล้วก็ตรงไปจนถึงทะเลเลยนะครับแล้วก็จะมีสะพานถนนด้วยนะครับแล้วก็ทำการเพิ่มความเป็นธรรมชาติตรงส่วนนี้ไปด้วยในส่วนของทะเลนะครับเดี๋ยวผมจะมาตกแต่งภายหลังนะซึ่งในตอนนี้ขอลุยส่วนนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาล่ะต่อมาเราจะทำเส้นทางของรางรถไฟกันเลยนะครับซึ่งรถไฟเนี่ยผมจะทำพื้นเนี่ยให้มันเป็นสีเหลืองแล้วก็ตามด้วยพื้นดินนะครับที่จะเป็นสแลบแล้วก็ตามด้วยรั้วซึ่งรั้วเนี่ยมันจะมีอยู่หลายแบบนะครับเพราะว่าผมได้ต้นแบบมาจากหลายๆที่ของญี่ปุ่นแล้วต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นป้ายจราจรทางรถไฟนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ใช้บล็อกจิ๋วในการทำซึ่งบล็อกจิ๋วเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้เวลาทำนานมากเลยนะแต่เพื่อความเหมือนก็ต้องทำหน่อยนะรวมทั้งรถไฟด้วยซึ่งรถไฟเนี่ยผมจะใช้บล็อกจิ๋วซึ่งผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้มีความเหมือนที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแต่ในท้ายที่สุดพอได้ทำแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเหมือนเราจะเสียเวลากับการทำนะถ้าเกิดว่าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยเหมือนนะทุกคนลองดูสิดูเป็นไงคือมันก็พอดูได้ใช่ไหมแต่กว่าจะทำเสร็จเนี่ยโอ้อีกนานเลยนะครับแล้วก็อาจจะไม่สวยก็ได้นะอาจจะเละกว่านี้ มั้งนะ ดังนั้นผมเลยคิดว่าจะลบส่วนนี้ออกไปก็แล้วกันนะครับ แต่ประเด็นคือถ้าลบแล้ว แล้วรถไฟล่ะจะมีไหมเนี่ย อืม นั่นน่ะสิ แต่เดี๋ยวขออนุญาตย้ายรถไฟที่ผมทำไปก่อนนะครับ ย้ายไปไว้ส่วนอื่นเพราะว่าไหนๆก็ทำมาแล้ว อ่ะ เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เผื่อในอนาคตมีพิพิธภัณฑ์ก็อาจจะเอารถไฟเนี่ยไปใส่ไว้ในนั้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ที่เราเคยทำนั่นเองนะครับ เอาล่ะทีนี้รถไฟที่เราไม่ได้ใช้บล็อกจิ๋วทำเราจะทำยังไง นั่นก็คือผมได้ลง mod รถไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องวางรางรถไฟก่อนเลยนะครับ ถึงจะวางรถไฟได้ แล้วทีนี้เราก็จะมาดูว่ารถไฟเหมือนหรือเปล่า นี่เป็นไง <laughs> มีความเก่าๆไงแหมถ้าเกิดว่าใครเคยดูโซนญี่ปุ่นในหลายๆที่อย่างโซนรถไฟเนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นใช่ไหมล่ะ ก็มีความคล้ายคลึงเลยนะ แล้วด้านในนี่ก็เข้ามาได้ด้วยนะแม่คือบอกได้เลยว่าเป็น mod ที่ดีมากๆเลยนะ แต่ดูไปดูมามันก็เหมือนรถไฟบ้านเรานะ <laughs> ก็มันเก่าอะแหมเอาล่ะทีนี้รางรถไฟเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังดูแปลกๆใช่ไหมผมก็ได้ทำการเพิ่มแต่งให้มันแบบเหมือนรางรถไฟมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ จริงๆมันก็เหมือนหมดแหละแต่แค่แบบเพิ่มดินเข้ามาหน่อยหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับหมอนรางรถไฟด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันอะไรนะ โอ้ก่อนหน้านี้ผมได้ย้ายพื้นที่ออกไปนะครับ ก็เลยเห็นอาการบั๊กแบบนี้ โอ้โห ดีนะที่เห็นมา ทีนี้เราจะมาวางรางรถไฟกันเลย ก็แล้วกันนะครับ อืมเราจะเริ่มจากวางตรงเออเดี๋ยวนะเหมือนมันจะไม่ balance กันนะครับ เหมือนผมจะต้องขยายพื้นที่มาอีกบล็อกหนึ่งโอ้ แล้วก็เหมือนจะกดวางไม่ได้ด้วย เราทำการขยับพื้นที่มาอีกสักบล็อกหนึ่งนะครับ โอ้ มันไม่น่าจะใช้บล็อกหนึ่งแล้ว เยอะเลย แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็ทำมาแล้ว ขยายสักหน่อยให้มันกว้างขึ้นนะครับ เอาละทีนี้เราก็ทำการขยายพื้นที่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จากตอนแรกที่มันเป็นพื้นดินแบบ slab นะครับ ผมก็ได้ทำให้มันเป็นบล็อกไปเลยแล้วกัน มันจะได้วางรางได้ ทีนี้ก็วางยาวไปเลยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสถานีรถไฟดีไหมอืม น่าสนใจใช่ไหมล่ะ เอาละวางรถไฟเลยมับโอ้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องวางแบบข้างๆหน่อยอันนี้มันเต็มรางเกินไปเฮ้ยแต่มันก็ โอ้ ได้บรรยากาศอยู่นะ โอ้ เดี๋ยวเราจะขยับรถไฟให้แบบครึ่งๆหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าผมได้ต้นแบบมาจากที่นี่ที่นี่จะได้ดูแบบโอ้ ดูคล้ายที่หนึ่งนะครับบางคนน่าจะเคยเห็นนะนะ นี่ อันนี้น่าจะโอเคใช่ไหมล่ะ โอ้ยดูสิโบกี้รถไฟแล้วก็ตามด้วยบรรยากาศทะเลนะครับ โอ้โห บรรยากาศนี่แบบมันได้เลยใช่ไหมทุกคนเห็นสีน้ำเงินได้ไหมมองซะว่ามันคือทะเลนะครับในอนาคตมันจะมีทะเล บางคนนี่น่าจะดูออกแล้วใช่ไหมล่ะ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากจังหวัดคามาคุระนั่นเองนะจากญี่ปุ่นแง่โอ้เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่รู้สึกว่าเสารถไฟเนี่ยยังดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะทำการมาต่อเติมเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับเอาล่ะทีนี้เราจะมาเพิ่มโบกี้รถไฟกันต่อเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหัวรถจักรนะครับที่ผมวางไว้แล้วก็ทำการเปิดประตูก่อนแล้วกันนะครับแล้วมาดูภายในกันว่าเป็นยังไงบ้างนี่แล้วก็เดินชึบนี่ก็เป็นห้องควบคุม โอ้ แล้วก็ข้างในนี้มันก็จะมีคันโยกด้วยนะครับ ไว้ปรับ ซึ่งเราจะต้องใส่น้ำมันก่อนมันถึงจะเดินเครื่องได้ อันนี้เปิดไฟนะอ่ะเดี๋ยวผมเดินเครื่องให้ทุกคนเห็นแล้วกันนะว่ามันขับยังไงเฮ้ยนี่นี่ไปข้างหน้าแล้วไปข้างหน้าแล้วเฮ้ยได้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 เบรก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 ไอ้เบรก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 โอ้ my god ตกรางไปแล้ว อืมฮึจบเลยนี่ผมต้องใช้ผมต้องไปฝึกใบขับขี่รถไฟก่อนนะคือผมยังขับไม่เป็นอันนี้พูดจริงเลยผมขับไม่เป็นเลย ก็เหมือนเดิมขับยากมาก มันรายละเอียดมันเยอะไง เอาล่ะต่อมาเราจะมาเก็บรายละเอียดในส่วนของป้ายจราจรรถไฟกันนะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็จะได้ต้นแบบมาจากตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนสีปรับเปลี่ยนนั่นนู่นนี่นั่นให้มีความลงตัวในแบบที่ผมอยากจะให้มันเป็นนะครับ นี่ก็ใส่หลอดไฟสีแดงไปแล้วก็ตามด้วยสีส้ม ไม่ส้มหรอกมันออกแดงหน่อยๆนึงก็ถือว่าพอมองไกลๆมันก็พอใช้ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ในระหว่างที่ผมกำลังหาบล็อกอยู่นะครับ ผมก็ได้ไปเจอกับบล็อกนี้พอดีเลยนะ ซึ่งมันก็มีความเหมือนเลยนะ ตามภาพที่ให้ดูก่อนหน้านี้ โอ้โหเดี๋ยวทีนี้ก็จะลงตัวเลยแหละ ด้วยบล็อกจิ๋วนั่นเองนะ ซึ่งถามว่าทำไมไม่เอา mod มาวางล่ะ คือ mod มันดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะ ผมก็เลยใช้บล็อกจิ๋วในการทำง่ายกว่านะครับ มั้งนะ อาจใช้เวลาทำนานหน่อย แล้วทีนี้เราก็จะได้เสาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะ เอาล่ะหลังจากที่เราได้รถไฟแล้วก็ไฟจราจรแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำสถานีรถไฟกันนะครับ แต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอุโมงค์นะ ซึ่งเดี๋ยวไว้ค่อยมาทำอีกทีหนึ่งอืมสถานีรถไฟเดี๋ยวไว้ตรงนี้ดีไหมไม่ดีกว่าผมคิดว่าเอาไว้ให้มันตรงกับทางเดินตรงนี้แล้วกันนะ เพื่อที่จะให้ดูแบบมันดูเดินมาปุ๊บแล้วก็สถานีรถไฟเลย นี่เราก็ทำการวาง stone ไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางเข้า ซึ่งมันก็ดูแบบพอดีเลยนะ ตรงไปเนี่ยนี่ก็ได้พื้นที่ในการทำสถานีรถไฟแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็ทำการวางเสาเลยนะครับ ซึ่งสถานีรถไฟเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูใหญ่มากนะครับ ดูเป็นความแบบมินิมอลในแบบที่ผมชอบเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ทำไมมันวางตรงกลางไม่ได้เนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไร เอาวางหลังคาก่อนแล้วกันนะครับ หลังคาเนี่ยผมก็ใช้เป็นหลังคาออกสนิมสนิมนะครับ เพื่อให้มีความเก่าไปด้วย นี่เดี๋ยวบางคนก็น่าจะเริ่มดูออกแล้วใช่ไหมล่ะ เอ้ยมันดูเหมือนสถานีรถไฟนี่นี่นี่เลยแหมใช่แล้วครับ สถานีรถไฟผมได้ต้นแบบมาจากภาพนี้เลยนะครับ ซึ่งจะถามว่า เอ้าแล้วซื้อตั๋วตรงไหน ก็ซื้อตั๋วบนรถไฟได้เลย มันเป็นสถานีรถไฟแบบชาวบ้านชาวบ้านอะนะอืมซึ่งผมชอบเลยนะ เอาล่ะทีนี้ตรงกลางเนี่ยปัญหาเลยคือผมจะใช้อะไรวาง ใช้ stone วางดีไหมคือเหล็กก่อนหน้านี้ที่ว่าจะวางเนี่ยมันวางไม่ได้อะโอ้เสียดาย เฮ้ยมันก็ดูโอเคอยู่นะ วางแบบนี้เนี่ยเอาล่ะพอวางแบบนี้แล้วเราก็มาวางด้านข้างไปด้วยนะครับคือบอกเลยว่าบล็อกจิ๋วเนี่ยช่วยได้ทุกอย่างเลยจริงๆนะถ้าไม่มีบล็อกจิ๋วนี่น่าจะไม่รู้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ <laughs> ทีนี้ก็จะได้ที่นั่งตรงกลางแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวเราต้องทำการขยายพื้นที่ด้านข้างเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ให้มีสามเสานั่นเองนะ ต่อมาก็วางหลังคายาวไปเลยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งโอเคนี่ตอนนี้เราก็จะได้สถานีรถไฟแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงกลางพอดีเลยเหรอ เฮ้ยบังเอิญนะเนี่ยนี่ ทีนี้ก็วางพื้นไปเลยนะครับนี่แล้วก็วางที่นั่งชึบโอเคนี่เราก็จะได้สี่ที่นั่งแล้วนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะมีทางเดินด้านข้างก็โอ้ก็โอเคนะในระหว่างนี้ผมก็จะเตรียมของในการตกแต่งสถานีรถไฟนะครับก็จะวางตู้กดน้ำตรงนี้แล้วก็ตามด้วยตู้จดหมายแล้วก็วางไฟเพิ่มความสว่างสักหน่อยนะครับทั้งสี่มุมไปเลยแล้วก็ตามด้วย detail ที่เราอยากใส่ให้แบบมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับนี่จะได้แบบนี้เลยนะต่อมานะครับเราจะมาเก็บ detail เพิ่มอีกหน่อยนะครับกับสถานีรถไฟนั่นเองซึ่งเราจะเก็บด้านข้างเพิ่มโครงเหล็กเข้ามานะครับนี่ก็เป็นโครงเหล็กแบบ slab แล้วก็ตามด้วยเสาให้ดูแบบมีพื้นมีเสาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมันจะดูเรียบเกินไปเดี๋ยวก็วางยาวไปเลยนะครับด้านล่างจนถึงมุมนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ตามด้วย slab เหล็กให้เชื่อมไปกับตรงนี้ไปเลยทีนี้ก็ด้านข้างก็ลบไปเลยนะครับต่อมาตามด้วยรั้วไม่งั้นเดี๋ยวคนเดินตกนะเอแต่รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยน่าทำไปทางเชื่อมไปกับบันไดเลยนะตอนแรกผมคิดว่าผมจะลบทิ้งไปเลยนะไม่งั้นบันไดเยอะเกินไปแต่คิดไปคิดมาทำเชื่อมไปเลยน่าจะดีกว่านะนี่ดูไปไงลงตัวเลยใช่ไหมล่ะอ๋อส่วนตัวผมชอบเลยนะเอาล่ะต่อไปนะครับเราก็จะมาตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับตรงจุดนี้เราก็จะใส่กระป๋องโค้กไปแล้วก็ตามด้วยไอติมวางให้ดูมีชีวิตชีวานั่นเองนะจะได้ดูไม่โล้นไงนี่ซึ่งเฟอร์นิเจอร์นี่ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะเลือกไม่ถูกเลยเอาล่ะเราก็จะวางกล่องไว้ตรงเอ่อติดรั้วดีไหมติดรั้วน่าจะดีกว่านะไม่งั้นมันดูแบบแหว่งๆแปลกๆไงอ่าแบบนี้แล้วก็ส่วนด้านข้างตรงนี้รั้วเราก็ต้องวางปิดไปด้วยแน่นี่ก็จะได้ด้านข้างแบบนี้น่าจะโอเคต่อมาก็วางรั้วด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคนเดินตกกันคนตกเยอะหน่อยยกเว้นด้านหน้านะครับด้านหน้าไว้สำหรับขึ้นรถไฟอ่ะเอ่อตรงนี้เราก็วางเชื่อมไปกับทางขึ้นด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เอาล่ะทีนี้ก็เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยผมคิดว่าจะปรับเป็นดินเป็นหญ้าน่าจะสวยนะทับทับเซตสองโอเคนี่และส่วนหญ้าเนี่ยมันอาจจะดูเรียบๆไปนะครับผมก็ได้เพิ่มดินบางส่วนไปด้วยนะครับให้มี detail เช่นเคยนะครับผมไม่งั้นมันก็จะดูเขียวๆแหว่งๆแปลกๆไงอ่ะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ส่วนหญ้าเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาวางอีกทีหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีการเพิ่มเติมอะไรในภายหลังอีกหรือเปล่าตอนนี้คิดได้เท่านี้นะครับต่อมานะครับผมรู้สึกว่าสถานีรถไฟเนี่ยมันยังเอียงๆอยู่ผมก็ได้ปรับให้มันตรงหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันมีแค่สองช่องไงตอนนี้เพิ่มเป็นสามช่องแล้วแต่พอลองมองดูแล้วเออมุมนั้นเนี่ยมันมันไม่กึ่งกลางอ่ะดังนั้นผมเลยจะต้องเพิ่มในส่วนของด้านซ้ายและด้านขวาขยายไปหน่อยเพื่อให้ตรงกลางเนี่ยมันมีช่องเพิ่มขึ้นนะครับเอาล่ะทีนี้พอได้สัดส่วนที่ต้องการแล้วนะครับเราก็ทำการโยกให้มันอยู่ตรงกลางพอดีอ่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเก้าอี้ตรงกลางสองอันส่วนด้านข้างก็วางได้แค่อันเดียวแล้วก็ตกแต่งนิดนึงอีกนิดอีกนิดอีกนิดหน่อยนะยังไม่เยอะพอยังไม่รกพอนะครับนี่เพิ่มความเป็นธรรมชาติด้วยเอาล่ะทีนี้เราได้ทำการย้ายให้มันอยู่ตรงกลางแล้วนะครับพร้อมตกแต่งดูเป็นไงกันบ้างครับในตอนนี้แหม ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับเนี่ยกับสถานีรถไฟที่ทำในตอนนี้เอาล่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนตรงเอ่อตรงนี้ดีไหมด้านบนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้านหรือไม่ก็ร้านขายของชำเอาเป็นร้านขายของชำแล้วกันนะอ่ะเราก็จะวางบล็อกสีส้มตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเราจะทำให้มีความเป็น modern modern ดีไหมอืมน่าจะสวยหรือเปล่าแต่พอวางไปวางมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบโบราณน่าจะสวยกว่านะคือสถานีรถไฟเก่าแล้วแล้วตรงนี้มันก็ต้องดูโบราณด้วยเช่นกันนะให้โซนนี้เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของความเก่าๆโบราณบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็มีความทันสมัยร่วมมาด้วยอ่าประตูประตูประตูอยู่ไหนนะอ่านี่ประตูนี่เราก็จะวางประตูตรงนี้แล้วด้านหน้าก็จะมีที่ขายไอติมด้วยนะครับแหมบอกเลยว่าตรงจุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คเลยนะจุดย่านท่องเที่ยวไงอืมเอาล่ะด้านบนตรงนี้มันเหลืออยู่ช่องหนึ่งเราก็ต้องวางปิดไปด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันคือป้ายเออลืมเลยว่ามัน mod นี้มีป้ายร้านค้าด้วยนี่นาเอาหลังคาปิดก่อนแล้วกันอืมมันจะเตี้ยเกินไปหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองวางก่อนแล้วกันนะครับเป็นช่วงที่แบบลองผิดลองถูกทำสดๆก็งี้แหละคิดสดทำสดนะครับปรับไปปรับมาเอาล่ะด้านข้างตรงนี้ก็ขอทุบไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นสองนะครับชั้นสองเนี่ยเราก็จะวางหน้าต่างสองบานนะครับอืมแล้วก็ตามด้วยหลังคาก็วางสูงเป็นพีระมิดไปเลยนะโอ้เฮ้ยก็ดูโอเคอยู่นะดูน่ารักต่อมานะครับเราก็จะวางสัดส่วนของโครงร้านค้าไปเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะของตัว L ซึ่งคิดว่าน่าจะดูโอเคนะถ้าเกิดว่าเป็นบล็อกตรงไปเลยมันก็ไม่ค่อยมันก็ดูแปลกๆนะหลังจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนพื้นด้วยนะครับพื้นด้านในเนี่ยเป็นพื้นหินไงเราก็ต้องปรับเป็นพื้นไม้ให้ดูมีความเก่าเช่นกันแต่พอหลังจากที่ผมได้ทำไปแล้วนะครับก็มีความรู้สึกว่าสีไม้เนี่ยมันดูเก่าเกินไปก็ได้ปรับให้มันสีสว่างขึ้นไปหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่มความสูงของตัวร้านก็ตามด้วยด้านข้างให้เป็นบล็อกกระเบื้องนั่นเองนะซึ่งมันก็จะเป็นห้องครัวนี่เราก็จะใส่ควันไปด้วยเอาล่ะทีนี้เพิ่มความเขียวสักหน่อยด้วยธรรมชาติแล้วก็ตามด้วยรั้วปิดไปด้วยเออสีเขียวสีเขียวใบไม้อันนี้ดีไหมอืมอันนี้ดูโอเคเลยใช่ไหมล่ะก็พอได้พอได้ดูรกๆดีเอ๊ะไม่รกไม่ใช่ผมจริงๆเลยนะหลังจากนั้นเราก็มาวางหลังคาปิดให้เรียบร้อยเลยนะครับในส่วนของกระเบื้องนั่นเองนะซึ่งก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวซึ่งผมคิดว่าจะทำส่วนนี้เนี่ยเป็นร้านขายของชำแล้วก็ร้านอาหารไปด้วยรวมๆกันนั่นเองนะนี่ตอนนี้ก็จะได้ร้านของชำในส่วนของด้านหน้าแล้วนะครับต่อมาตรงนี้เราก็จะมาปิดกระจกไปเลยนะนี่ก็จะได้สี่บานแบบนี้แล้วก็ด้านข้างไปด้วยเพิ่ม detail นะครับเอาล่ะตอนนี้ก็จะได้สถานีรถไฟรถไฟแล้วก็ร้านค้าส่วนรั้วเนี่ยโอ้มันยังดูแปลกๆอยู่เราก็ทำการยาวไปจนถึงตรงนู้นเลยนะครับนี่ให้มันเป็นแบบนี้โอ้ดูดิได้บรรยากาศไหมโอ้โหนี่ถ้าทำเสร็จนี่น่าจะสวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะตอนนี้ได้ส่วนนี้ไปก่อนค่อยเป็นค่อยไปครับเดี๋ยวทำเร็วเกินไปเดี๋ยวเละ ค่อยๆเป็นค่อยไปเอาล่ะหลังจากที่เราทำได้แบบโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตรงนี้ด้วยโอ้โห บรรยากาศนี่รู้สึกชอบมากเลยแต่ใครชอบจุดนี้บ้างเอาละมาลุยกันต่อกับในส่วนของร้านขายของชำนะครับชั้นสองเนี่ยเราก็ต้องวางหน้าต่างให้พอดีกับตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารนะครับเราก็จะวางป้ายอีกส่วนหนึ่งไปด้วยอ่าแบบนี้แล้วก็ตามด้วยบานหน้าต่างด้านข้างในส่วนด้านล่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังดูโล้นๆอยู่รู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นบล็อกแบบนี้เพื่อให้มี detail สักหน่อยนะอืมด้านข้างตรงนี้ด้วยรู้สึกว่าภายในเนี่ยมันจะตกแต่งพอหรือเปล่าร้านขายของชำกับร้านอาหารด้วยโอ้โหสงสัยคงจะต้องทำไปก่อนเดี๋ยวก็รู้ในส่วนของชั้นบนนะครับเราก็ใช้ slab วางด้านบนไปเพื่อให้เป็นเป็นชั้นสองนะครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่มมาอีกสักหน่อยนึงรู้สึกว่ามันกว้างเกินไปสำหรับห้องครัวตกแต่งด้วยสีเขียวอีกเช่นเคยนะครับอืมแต่มันก็รู้สึกว่ามันดูแปลกๆนะพอจะเพิ่มดินอย่างเงี้ยเราต้องวางบล็อกแบบนี้สูงขึ้นไปหน่อยหนึ่งอ่าจู่ๆจะเป็นดินก็ไม่ใช่อ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับน่าจะสวยต่อมานะครับเราก็วางเก้าอี้พอตรงนี้เป็นส่วนของร้านอาหารนั่นเองนะแล้วก็ต้องมีโต๊ะแล้วก็มีร่มไว้ชมวิวในส่วนของทะเลแล้วก็รถไฟ เอาเป็นโต๊ะแบบไม้แล้วกันนะครับงอได้ไหมได้ไหมโอ้โหคือทำไปแล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยดูตลอดเลยมันจะเสร็จตอนไหนเดี๋ยวดังนั้น speed build ไปเลยแต่หลังจากที่ผมได้ทำแล้วรู้สึกว่าเนื้อที่มันไม่พอครับก็เลยได้ทำการขยายแล้วก็ขยับบันไดให้ไปอยู่ด้านซ้ายเพื่อไปทางขึ้นนั่นเองนะหลังจากที่ผมทำมาได้เท่านี้แล้วก็น่าจะรวมๆประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับร้านขายของชำร้านอาหารสถานีรถไฟแล้วก็รางรถไฟนะครับก็จะยังเหลือส่วนอื่นๆที่ต้องทำต่อทุกคนคิดเห็นกันบ้างกับการสร้างในครั้งนี้ก็ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปกันด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยก็คอมเมนต์ไปเลยนะชอบไม่ชอบยังไงติชมมาได้เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะพอทำมาถึงขนาดนี้แล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเห็นตอนกลางคืนใช่ไหมล่ะกับช่วงฝนตกอ่ะได้เลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ายังไงแล้วนี่คือภาพบรรยากาศในตอนกลางคืนนะครับโอ้โหมันอาจจะดูมืดๆหลอนๆวังเวงหน่อยนะเพราะกับบรรยากาศที่มันดูความเก่าๆแต่ก็ถือว่าบรรยากาศได้นะอืมถ้าเพิ่มไฟอีกหน่อยนี่ใช่เลย แล้วก็ตามด้วยฝนตกซึ่งตอนนี้ผมใช้ shader Ray Tracing นะครับซึ่งมันก็กินเครื่องหนักมากเลยนะ frame rate ตอนนี้ผมร่วงแบบแทบจะไม่เหลือเลยคือมันก็จะมีความแบบเป็นเงาสะท้อนฝนที่มีความเรียวพื้นที่มีความเงานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะแล้วต่อไปนะครับในอนาคตเราจะมาเพิ่มในส่วนที่ยังไม่ได้สร้างกันซึ่งเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปรอลุ้นๆกันในอนาคตกันนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเพราะเท่านี้ก็ถือว่าทำมานานมากๆแล้วขอพักก่อน ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันจนถึงตอนนี้ขอบคุณที่ติดตาม Building Project กันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันในครั้งหน้าไปละ บายครับ